และได้สุดต้นประคบ
ราชบุตรแสงมณี กระหม่อมขุนธนงถวายพระโคมด้วยพะยะค่ะ
เฮ้ย ไอ้คุณธนง นี่หมายความว่ายังไงวะมึงมาขวางกองทัพกูทำไม
กระหม่อมเป็นแม่ทัพแห่งกรุงชัยปราการ ทรงได้โปรดเถิดพระองค์เป็นพี่น้องกันอย่าเข็นฆ่ากันเลยถอยทัพกลับไปเถิดพะยะค่ะ
เฮ้ย นี่มึงเป็นแม่ทัพอย่างนั้นเหรอ ทหารเลี้ยงม้าอย่างมึง จะมาสู้อะไรกับกูได้เฮ้ยให้โอกาสอีกครั้งหนึ่งถ้าอยากฆ่าคนไปนำกองทัพมา
ทรงได้โปรด กระหม่อมทำตามหน้าที่ กระหม่อมได้รับคำสั่งมาแค่นี้ ถ้าพระองค์ดึงดื้อเดี๋ยวเข้าชัยปราการแล้วก็ข้าวสังกระหม่อมชั้นขุนธนงไปก่อน
ไม่อยากพูดเยอะเฮ้ยลิงพันงอ
เอาแล้วครับ
โอ้ย ไปไป
ตัวต่อตัวก็ไม่ไหวอยู่แล้วครับ
โอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้ว โอ้ย
เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับท่านผู้ชมที่เคารพ
อ้า วเย้